สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ทนายเดชาว่าไง โดนจวกยับไร้ความสามารถ พร้อมซัด แซนให้การเท็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากกรณีที่ทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายอัจฉริยะออกมาเปิดเผยพยานหลักฐานในคดีแตงโม โดยได้บอกว่าการกระทำดังกล่าวทำให้รูปคดีแตงโมนั้นเสียหาย เป็นพฤติกรรมที่ไม่สมควร และไม่ควรมาเผือกในเรื่องคนอื่น และยังพูดอีกว่าแซนจะไปมีความผิดฐานให้การเท็จได้ยังไง เพราะแซนจะโกหกยังไงก็ได้ เนื่องจากเป็นผู้ต้องหา และก็เป็นสิทธิตามกฎหมาย อัจฉริยะจะไปรู้ได้ยังไงว่าแซนโกหกให้การเท็จ แสดงว่าไปเอาคำให้การในชั้นพนักงานสอบสวนมาอ่าน ก็เลยรู้ว่าแซนให้การอย่างไร และทิ้งท้ายด้วยว่าขอให้หยุดการกระทำหิวแสง และไปเรียนหนังสือให้จบ ความรู้น้อยด้อยปัญญา แต่มาอวดรู้ เป็นวิศวกรก็ไปรับเหมา อวดรู้ไปหมดทุกเรื่อง งานนี้ทำเอาหลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างดุเดือด และหนึ่งในนั้นก็คือทนายความเจ้าของเพจ ชมรมช่วยเหลือผู้ยากไร้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมทางคดี โดยได้มีการโพสต์แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้อย่างเผ็ดร้อน และถึงแม้ว่าจะไม่ได้เอ่ยชื่อทนายเดชา แต่จากบริบทก็ชัดเจนว่ากล่าวถึง ซึ่งเป็นการฟาดแรงแบบไม่ยั้ง นอกจากนั้นก็ยังพูดถึงแซนแบบขัดกับสิ่งที่ทนายเดชาพูดเอาไว้ด้วย โดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า มีทนายดังบางคนพูดว่าแซนไม่ได้แจ้งความเท็จ เพราะเป็นผู้ต้องหาแล้ว และให้การอย่างไรก็ได้ ท่านทนายทราบไหมว่าแซนตกเป็นผู้ต้องหาเมื่อไหร่ ไม่ใช่ไม่รู้แล้วพูดให้เสียหาย หรือทำให้คดีสับสน ชักจะสงสัยว่าทนายผู้เสียหายหรือทนายจำเลยกันแน่ ซึ่งก็มีผู้รู้และเป็นผู้รู้จริงที่ชอบเผือกเรื่องชาวบ้าน ได้มาเล่าให้ฟังว่าแซนไปแถลงข้อเท็จจริงที่สภ.เมืองนนทบุรีในฐานะพยานว่าแตงโมจับขาทั้งสองข้างของแซนไปนั่งฉี่ที่ท้ายเรือในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกห้า การแถลงดังกล่าวเป็นการแถลงก่อนที่แซนจะตกเป็นผู้ต้องหาเมื่อวันที่ สอง เมษายน หกห้า ฉะนั้นการแถลงข้อความเท็จของแซนจึงถือว่าเป็นการแถลงเท็จก็ได้ ท่านทนายคนดังจะทำยังไงต่อดีคะ กรุณาศึกษาข้อเท็จจริงก่อน ก่อนที่จะพูดเอามันด้วยนะคะ ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ